ค่ะส่วนใบนี้ก็จะเป็นคาดอกนะคะ งานขอบสีกรมนะ ใบนี้เป็นสีกรมนะคะ ก็กลมทั้งใบอะ <laughs> แล้วก็ ด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็น ช่องโล่งๆนะคะ สีเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้นะ สีแดงนะคะ เอ่อส่วนด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีช่องซิปอีกช่องหนึ่งนี่นะคะ นะคะ มีช่องซิปใส่ของได้อีกเล็กน้อยนะสำหรับใบนี้นะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ สายเขาเป็นสายผ้านะคะ สามารถปรับระดับได้นะ อ่า แล้วก็ ขนาด ขนาดนะคะ จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ก็ประมาณ แปด นิ้วนะคะ โดยประมาณ แปด นิ้ว ความสูงของเขาก็ ประมาณ สี่ นิ้วครึ่งนะคะ ส่วน ความกว้างของเขาก็ประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ